ท่านี้เด้อ สวัสดีจ้ามื้อนี้สาวเตกะพามาหาเห็ดเช่นเคยเด้อจ้า มื้อนี้มาไกลแน่เนาะมาวังน้ำเขียว มาหาเห็ดยูคา เห็ดผึ้งขมนั่นนะจ้ะ แต่เบิ่งมันจะได้เห็ดหยังแน่ก็มาลุ้นกันเนาะจ้ะว่าจะได้เห็ดหยังแน่เนาะจ้ะ ไปจ้าไปเบิ่งกันเลย จ้าปลาต้นอันเห็ดละโงกเหยียบจนเห็ดละโงกแตกเลยนี่เนี่ยมาเห็นเห็ดละโงก เหยียบมูลเลยนี่ เนี่ยมาเห็นเหยียบเลยค่ะ นี่ สองอันนี้
อืม
มาเก็บเห็ดยูคาแต่เจอเห็ดละโงก เจออีกหมู่แล้วจ้ะละโงก เจอละโงกอีกแล้ว ดอกไข่อีกสองดอกใหญ่อยู่นั่นน่ะสามพันตัวนี้
เกือบไม่เหยียบอีกแล้ว
เฮ้ยเกือบเหยียบเสียงนะ
เกือบเหยียบอีกแล้ว
ป่านี้มีเห็ดละโงกจ้ะ มันไข่ใหญ่
เกือบเหยียบอีกแล้ว
เห็นนู่นขึ้นนะแม่นได้เนี่ย
โอ้ยไข่หัน
คุณพ่อไข่หานไข่ มาใส่กระตาเขาวะเราเห็นเนาะ
อืม มองของใส่เห็ดขมไป
นี่เด็กไข่หนึ่งอุ้ยนี่อีกดอกนึงอีกดอกนึงเห็นแล้วนี่นี่นี่อีกดอกนึงอีกดอกอีกสองดอกสองดอกพี่น้องเอ้ยใส่ผ้าเบิ่งนะจ้ะ เห็นอีกแล้วเห็นอีกแล้วนี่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 บักต้นมาแล้วเร็ว นี่อีกแล้วอีกแล้วนี่ เห็นอีกแล้วจ้ะเห็นอีกแล้วนี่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  เปิดแล้วเปิดขึ้น เห็นอีกแล้วจ้าเห็นอีกแล้วเนี่ยมาเห็นอีกแล้วนี่สอง มีไข่ด้วยเปิดยาขึ้นเปิดขึ้น เมื่อจะบนนิ่งนี่ได้จ้ะสั้น เอาเปิดขึ้นเห็นบน ใส่ให้เบิ่งเบิ่งเนี่ย อืมนี่จ้ะ เห็นอีกแล้วเห็นอีกแล้ว อันนี้ ไข่หนึ่งงามงามจ้ะเห็นละงู งามคักเลย อืม งามคักจ้า ยังหาอีกว่ามีมูลบ่ต้องใกล้ๆกันนี่แหละ มาจ้าเห็ดขมจะเต็มมาหาเห็ดขม สวยอยู่ มีแต่ดอกตุ้มๆบานก็มี นี่บาน นี่จ้า